ความเครียดนะคะ นอนไม่พอแล้วก็ฮอร์โมนไม่สมดุลค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงแก่นะคะ แล้วก็เสียโฉมเป็นจำนวนมากค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงในวัย สี่สิบ บวกอย่างพวกเรานะคะ เมื่อพวกเรานะคะมีปัจจัยที่ทำให้แก่มากมายอย่างนี้นะคะ จึงไม่น่าแปลกใจเลยค่ะว่าทำไมเรานะคะ ถึงมีริ้วรอยนะคะ จุดด่างดำกันค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ถ้าคุณฟังคลิปนี้ค่ะ คุณจะทราบวิธีการทำให้คุณสมดุลฮอร์โมนนะคะกำจัดความเครียดนะคะ แล้วก็หลับปุ๋ยได้ภายใน ยี่สิบสอง วินาทีค่ะ สามเหตุผลที่ทำให้คุณหน้าแก่ค่ะ ก่อนที่เราจะทราบไปถึงวิธีการแก้ปัญหานะคะ เรามารู้กันก่อนค่ะว่าความเครียดนะคะ ฮอร์โมน แล้วก็การนอนไม่หลับนะคะ ส่งผลปัญหาความงามด้านไหนให้กับตัวของคุณบ้างค่ะ หนึ่ง ความเครียดทำให้คุณเสียโฉมได้จริงเหรอ เวลาที่ร่างกายของคุณนะคะ ปั่นป่วนไปด้วยความเครียดค่ะ จะทำให้คุณเกิดปัญหาผิวพรรณมากมายค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณจะสูญเสียความสามารถในการผลิตมอยเจอไรเซอร์ตามธรรมชาติไปค่ะ อันนี้ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ผิวของคุณนะคะ เริ่มแห้งค่ะ หยากก้านนะคะ แล้วก็ซีดเสียวค่ะ เกิดอาการหมองคล้ำนะคะ แล้วก็ริ้วรอยเริ่มตามมาค่ะ โดยเฉพาะนะคะ ใต้ตาคุณนะคะ จะเริ่มดำค่ะ แล้วก็มีริ้วรอยรอบดวงตาค่ะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ความเครียดทำให้คุณแก่ลงค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ความเครียดค่ะยังมีผลกับผมสวยๆของคุณอีกด้วยค่ะ เพราะอาจจะทำให้นะคะ หนังศีรษะของคุณแห้งค่ะ จนหลุดลอกออกมาเป็นรังแคค่ะ หรือมีผลกระทบให้ต่อมไขมันค่ะ บนศีรษะของคุณทำงานผิดปกติค่ะ แล้วก็ขับไขมันออกมามากจนเกินไปค่ะ ทำให้หัวของคุณมันมากนะคะ อย่างนี้ยังถือว่าน้อยเกินไปนะคะ บางคนค่ะมีปัญหาถึงขนาดที่ว่าทำให้รากผมไม่แข็งแรงค่ะ ก็ทำให้ผมของตัวเองนะคะ หลุดร่วงออกมาค่ะ ทำให้ผมบางนะคะ แล้วก็ศีรษะล้านกันเลยทีเดียวค่ะ เห็นหรือยังคะปัญหาของความเครียดนะคะ มากขนาดนี้ค่ะ ถ้าทราบอย่างนี้แล้วนะคะ คงไม่อยากเครียดกันแน่นอนค่ะสองค่ะ นอนไม่พอทำให้แก่แน่หรือค่ะ เวลาที่คุณนอนน้อยมากจนเกินไปนะคะ หรือนอนไม่พอค่ะ จะทำให้ริ้วรอยนะคะ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ทำให้ใบหน้าของคุณเริ่มเหี่ยวย่นนะคะ ใต้ตาหมองคล้ำค่ะ แล้วก็มีสิวเห่อขึ้นมากเลยค่ะถ้ามีคนสองคนนะคะ ใช้ชีวิตเหมือนกันค่ะ ยกเว้นแต่การนอนค่ะ อีกคนหนึ่งนะคะ นอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพทุกวันค่ะ แต่อีกคนหนึ่งนะคะ นอนดึกติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอค่ะ คุณจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่าคนที่นอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ จะมีผิวพรรณที่ดีกว่าค่ะ แล้วก็ใบหน้าที่อ่อนเยาว์กว่าค่ะ ในขณะที่อีกคนนะคะ ที่นอนดึกตลอดเวลาค่ะ จะเริ่มมีริ้วรอยเกิดขึ้นเต็มใบหน้าค่ะ แล้วก็หน้าตานะคะ จะเริ่มแก่ก่อนวัยกว่าอีกหนึ่งคนค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าช่วงเวลาที่เรานอนหลับนะคะ จะเป็นเวลาที่เราฟื้นฟูร่างกายของเราเองค่ะ เป็นช่วงเวลาที่โกรทฮอร์โมนของเราหลั่งเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อคุณนอนดึกบ่อยๆนะคะทำให้ร่างกายของคุณไม่มีโอกาสที่จะได้ฟื้นฟูตัวเองค่ะ ยิ่งปล่อยไว้นานวันนะคะ ผิวพรรณของคุณนะคะ แล้วก็หน้าตาของคุณก็จะดูแก่ก่อนวัยนั่นเองค่ะสามค่ะปัญหาเรื่องฮอร์โมนลดต่ำลงนะคะ เมื่อคุณมีอายุมากขึ้นค่ะ จะสังเกตได้ว่าตอนสมัยเด็กๆนะคะ ผิวพรรณของคุณนะคะ จะชุ่มชื้นแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีมากค่ะ แต่เวลาที่คุณอายุมากขึ้นนะคะ ตั้งแต่ สามสิบห้าสี่สิบ ขึ้นไปค่ะ คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณจะเริ่มมีริ้วรอยนะคะ แล้วก็ผิวเริ่มไม่ชุ่มชื้น แห้งกร้าน แล้วก็ไม่ยืดหยุ่นแล้วค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าเวลาที่คุณเริ่มมีอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ ฮอร์โมนในร่างกายของคุณทั้งหมดนะคะ เริ่มลดต่ำลงนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโกรทฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของการชะลอความชราค่ะ ก็ลดลงนะคะ หรือว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ อีกหนึ่งฮอร์โมนที่เรียกว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความสวยงามค่ะ ไม่ว่าจะช่วยคนเรื่องผมหงอกค่ะนะคะ แล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ หรือว่าริ้วรอยค่ะ ฮอร์โมนตัวนี้ก็ลดต่ำลงไปค่ะ ฮอร์โมนเมลาโทนินนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการนอนหลับค่ะ ทำให้คุณนอนหลับได้ง่ายขึ้นค่ะ สังเกตไหมคะ เด็กๆกันหลับปุ๋ยง่ายมากเลยค่ะ แต่เรานะพอแก่มากขึ้นค่ะ หลับยากมากเลยค่ะ เพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้ของเราลดน้อยลงไปค่ะ หรือฮอร์โมนต่อมหมวกไตนะคะ ที่ช่วยต้านความเครียดค่ะ เป็นตัวที่ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกายนั่นเองค่ะ ก็ลดน้อยลงไปค่ะ ทำให้ตัวคุณนะคะ เริ่มที่จะแก่ไวมากยิ่งขึ้นค่ะ ได้ยินแบบนี้นะคะ แล้วอย่าเพิ่งท้อใจไปก่อนนะคะ ว่าแก่แล้วอะยังไงต้องยอมรับความเสื่อมที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่จำเป็นค่ะ เพราะเดี๋ยวปุ้ยมีวิธีการแก้ไขปัญหา สาม อย่างนี้นะคะ ให้กับคุณภายในหมัดเดียวค่ะเชื่อไหมคะว่ากลิ่นสามารถที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ aroma therapy นะคะ หรือว่ากลิ่นบำบัดค่ะ เป็นศาสตร์ทางการแพทย์นะคะ ที่ใช้น้ำมันหอมระเหยค่ะ บำบัดอาการต่างๆเหล่านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเครียดนะคะ เรื่องของฮอร์โมนค่ะ หรือว่าภูมิต้านทานในร่างกายของเราค่ะ การสูดน้ำมันหอมระเหย Essential Oil ค่ะ ส่งผลต่อร่างกายนะคะ และก็ระบบประสาทได้เร็วที่สุดค่ะ ใช้เวลาเพียงนะคะ ยี่สิบสอง วินาทีค่ะ เดินทางไปสู่สมองนะคะ ที่ควบคุมอารมณ์ แล้วก็ความรู้สึกของเราค่ะ แต่คงไม่ใช่น้ำหอมทุกกลิ่นนะคะ ที่สามารถบำบัดแก้ไขอาการทั้ง สาม อย่างที่ปุ้ยบอกไปได้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะว่าเป็นกลิ่นไหนนะคะ ที่จะสามารถช่วยบำบัดอาการทั้ง สาม อย่างของคุณได้ค่ะ ภายใน ยี่สิบสอง วินาทีค่ะ กุญแจไขความลับแห่งการชะลอวัยด้วยกลิ่นกุหลาบค่ะ ความเครียดนะคะเป็นสิ่งที่เป็นภัยต่อร่างกายของเรามากเลยค่ะ บางคนไม่ทราบด้วยซ้ำนะคะ ว่ามีความเครียดสะสมอยู่ในร่างกายของตัวเองค่ะ ฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะปุ้ยมีวิธีการบำบัดความเครียดแบบง่ายๆนะคะ ด้วยกลิ่นกุหลาบมาฝากค่ะ หนึ่ง กลิ่นกุหลาบสามารถสลายความเครียดได้ค่ะ การที่คุณสูดดมกลิ่นหอมๆของกุหลาบนะคะ จะทำให้ความเครียดของคุณนะคะ ลดน้อยลงค่ะ แล้วก็ทำให้จิตใจของคุณสงบได้ค่ะ ทำให้สารคอร์ติซอลนะคะ หรือสารความเครียดนะคะ หลั่งมาน้อยลงค่ะ อยู่ในปริมาณที่คุณสามารถที่จะควบคุมความเครียดได้ค่ะมีงานวิจัยบอกไว้ว่านะคะ กลิ่นกุหลาบค่ะ สามารถที่จะคลายความเศร้าหมองค่ะ ลดความฟุ้งซ่านของคุณนะคะ แล้วก็ความเครียดของคุณค่ะ ทำให้คุณรู้สึกรีแลกซ์มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็สบายเนื้อสบายตัวมากขึ้นค่ะสองนะคะ กลิ่นกุหลาบจะทำให้คุณนอนหลับได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ การที่คุณสูดกลิ่นหอมๆของกุหลาบนะคะ จะช่วยลดอาการปวดหัวค่ะ วิงเวียนศีรษะนะคะ แล้วก็อาการอ่อนเพลียค่ะ ของคุณได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขาจะทำให้คุณสามารถนอนหลับได้ดีมากยิ่งขึ้นในตอนกลางคืนอีกด้วยค่ะสาม กลิ่นกุหลาบช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนค่ะ การที่คุณสูดดมนะคะ กลิ่นหอมๆของกุหลาบค่ะ ยังจะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนให้กับคุณอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะฮอร์โมนเพศหญิงของคุณค่ะ เมื่อระบบประสาทนะคะ และก็ฮอร์โมนของคุณทำงานได้เป็นปกติค่ะ ก็จะส่งผลดีนะคะ กับสุขภาพและความงามของคุณค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนนะคะ ความเครียดนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับค่ะ ก็อย่าลืมมองหา Rose Essential Oil มาใช้กันดูนะคะ ช่วยเพื่อนๆในเรื่องของริ้วรอยด้วยนะคะ ผิวพรรณที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และช่วยในเรื่องของความเครียดสะสมเรื่องฮอร์โมนนะคะ ทำให้คุณนะคะมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงอีกด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่นะคะ ที่เพิ่งเคยฟังปุ้ยเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์กระดิ่งเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนเก่านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยค่ะ สำหรับทำคลิปถัดไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ปุ้ยขอลาก่อน สวัสดีค่ะ เคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก PuiFortyUp